สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ วันนี้เรามาลงที่งานงิ้วครับ งานงิ้วอำเภอราษีไศลครับ ลง2 คืนครับ คืนนี้กับวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ ช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆครับ พนักงานก็เริ่มลงของกันเลยครับ งานงิ้วครับ คืนนี้มีงิ้วกับหนังกลางแปลงครับ งานงิ้วที่อำเภอราษีไศลครับ ก็จะงิ้วก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ โรงงิ้วอยู่ฝั่งนู้น นะครับศาลเจ้านั่นเป็นศาลเจ้า นี่เป็นปู่ตาอำเภอราษีไศลครับ ลง2 คืนครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพยนตร์กันครับค่ำคืนนี้ นะครับ บรรยากาศลมเย็นสบายๆครับ2 คืนครับ คืนละ2 เรื่อง ยกของลงครับ ติดตั้งอุปกรณ์ครับ อันนี้มาชมป้ายไฟใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะสวยไม่สวยครับ เดี๋ยวมาชมกันคืนนี้ พอติดข้างบนแล้วจะเป็นยังไง นะครับ ทำมา3 ป้ายครับ อีกป้ายหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ ตะมอยอีกป้ายหนึ่งไปไหน ตัวเอไหม
ครับฟังพุ่นฟัง
บ่ ใคร อ๋อ นั่นน่ะก็มึงนะ เบิ่งมาสิเป็นจะได้มือแรง
จักหน่อย
โอ้ คืนนี้มาชมกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ลงโครงลงตู้ครับ นี่ก็ปั๊มตู้กันอยู่ กรอบโครงเกือบเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ <coughs> พนักงานของเราประกอบโครงเกือบเสร็จแล้ว วันนี้ลงจอ 12 เมตรครับ จะทดสอบดูว่าติดตั้งกับป้ายใหม่แล้วมันจะเหมาะสมกันไหม หรือเราจะต้องสั่งอีกป้าย เพื่อให้มันแมทกับจอ 12 เมตรนะครับ ต้องลองดูว่าป้ายขึ้นไปแล้วมันจะแมทกันไหม ถ้าไม่แมทก็คงต้องเสียเงินอีก เสียเงินเพิ่ม สั่งเพิ่มอีกป้ายครับ เบื้องต้นก็เอาแค่นี้ก่อนครับ 3 ป้าย ป้ายที่ 3 จะเป็นโลโก้อาจจะสั้นหน่อย นะครับ ก็รอดูว่าเย็นนี้มันจะเป็นยังไง มันจะแมทกับ จอที่ตั้งนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอดูครับเย็นนี้ ขึ้นไปแล้วครับ ป้ายใหม่ครับ ยังไม่พี่อีก เออ มาเลย มัดกลับไปหาตรงกลางทำไม มัดแล้วไปเกี่ยวตรงกลาง โค้งก่อน จับก่อนที่ละคนหนึ่ง ไปเกี่ยวกลางทำไม ล็อกแล้วก็ไปมัดตรงกลาง บ่ บ่แม่นขากลางเล็กอะ เข้าไปในขั้นนั้น เออ เกี่ยวลงมาเนี่ย เออ แล้วก็เอาคางพุ่นมาเกี่ยวคือกัน เออ เวลาดึงแนมป้ายให้มันตรงน้ำเด้อ ข้างบนน่ะอย่าให้มันเอียง มันสิแนมคือลมนะ เออ ไว้บ่ต้องเอาขึ้นไปสูงหรอกเว้ย <laughs> มันสิแนมลมตามอยมันดึงลงแห้งนั่น ล้อลิงมันลมนั่น อย่าให้มันล่มไหม กลางวันดูได้ครับ กลางคืนดูดี ป้ายไฟใหม่ ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง บรรยากาศยามค่ำคืนครับ เปิดเสียงเบาๆครับวันนี้ ไฟ 190 ครับ เลยต้องเปิดเบาๆ ก็เปิดรายชื่อผู้สนับสนุน ช่วงหัวค่ำครับ ป้ายไฟใหม่ก็ สวยดีครับโดนใจครับ แต่ตัว A จะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้ไข ตัว A ตรงกลางจะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับเวลาติดให้มันอยู่สูง สูงอีกนิดนึงก็น่าจะสวยขึ้น ครับ ผู้ชมก็เริ่ม หลั่งไหลกันเข้ามาแล้วครับวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าขายของกันนะครับ
หลวงพ่อครับที่ชาวบ้านก็พูดกันว่าพระจืดเป็นลูกพญานาคมันใช่เหรอครับ
ไอ้จ้อยมึงกวนส้นตีนพี่กูป่ะ
ว่าซ่าน
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงปะเนี่ยจะเก่งนะ
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยแต่ลองมวยดูไหมล่ะ รอด้วย นี่ มองอะไรเหรอ
ผมว่ากูประกาศแล้วด้วย บอกว่าฟังกับทาง ตัวพี่น้องเรียนบอก ผมหมอแจ็คไหม แม่นๆครับเป็นพี่น้องกัน
จะเป็นทนายโอ้ยเป็นแม่นปะล่ะไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะครับ
หาทุกมันหน่อยมาซอยพอยสม มันอย่างผีคือสิตาย นี่ก็พออีใบเขาวะ
เป็นยังอยู่ดีๆคือว่าเสีย
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพอมันได้แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยเกิดมัน
ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับ กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
บ่ไปยังไงมึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแม่
แม้ร่ำรวยเงินทอง กองเทียมเมฆ มิอาจเสกไม่ให้ร่าง
ดีๆนะ
มาละเด้อพี่น้อง พระเอกท็อปนารากร
บรรยากาศช่วงฉายภาพยนตร์ครับ
ฝากเสียงวอนมวลมิตร
แฟนๆภาพยนตร์วันนี้ก็
กูเบิ่งส่งแล้วนะ
มาเยอะพอสมควรครับ
บ่ต้องถาฟังผลออดิชั่นฮอดอาทิตย์หน้าดอก
เป็นหยังล่ะเจ๊
เบิ่งเลยนะ แม่นย่าย คันเบรกหมอลำสิมาแข่งเอง
โชคดีปะนี่ก็เอาถ้วยไปโลดค่ะบ่ต้องมาแข่งค่ะ
โอ้ย แฟนแฟน อาย